ซึ่งในภาพนั้นนอกจากจะมีแหม่มแล้วก็ยังมีเพื่อนดาราอย่างลิฟสุพจน์และออยธนาไปเยี่ยมอุ้มในช่วงที่อุ้มพักรักษาตัวด้วยโรคมะเร็งด้วย ซึ่งถึงแม้ร่างกายจะซูบผอมไปเยอะ สวัสดีค่ะ พบกับทันข่าวทันดารา เรามารับชมข่าวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ใจสู้มาก อุ้มลูกชายสมบัติเมทะนี ภาพล่าสุดก่อนเสียชีวิต เพื่อนดาราไปเยี่ยม ใจสู้มาก อุ้มลูกชายสมบัติเมทะนี ภาพล่าสุดก่อนเสียชีวิต เพื่อนดาราไปเยี่ยม หลังจากทราบข่าวเศร้าถึงการจากไปของอุ้ม ภัทรวุฒิเมทะนีลูกชายคนเล็กของพระเอกตลอดกาลสมบัติเมทะนี ที่ถึงแม้บางคนจะนึกหน้าไม่ออก เพราะทายาทของสมบัติเมทะนีนั้นมีหลายคน แต่ก็ทำเอาช็อกเพราะเสียใจไม่น้อย โดยเฉพาะคนที่รู้จักอุ้มในวงการบันเทิงก็มีหลายคน ซึ่งทันทีที่เสียชีวิตทางด้านของนักแสดงสาวแหม่มวิชุดา ก็ได้โพสต์ไว้อาลัยพร้อมระบุข้อความว่าจะคิดถึงตลอดไปนะพี่อุ้ม ซึ่งในภาพนั้นนอกจากจะมีแหม่มแล้ว ก็ยังมีเพื่อนดาราอย่างลิฟสุพจน์และออยธนา ไปเยี่ยมอุ้มในช่วงที่อุ้มพักรักษาตัวด้วยโรคมะเร็งด้วย ถึงแม้ร่างกายจะซูบผอมไป แต่อุ้มนั้นกำลังใจดีมากๆเลยค่ะ ใจสู้มาก มีทั้งรอยยิ้มและชูสองนิ้วสู้ๆ ตอนถ่ายรูปด้วยกัน อุ้มผันวุฒิเป็นอดีตนักร้องนักแสดง เคยมีผลงานภาพยนตร์กาเหว่าที่บางเพลง และเคยออกอัลบั้มกับค่ายเพลงสโตน และยังห่างวงการบันเทิงไป และได้ป่วยเป็นมะเร็งมานานหลายปี